สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ว่าการอำเภอเมืองปัตตานีนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นห่วงเวลาสำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง เก้า เมษายนนะคะ ก็ได้เปิดโอกาสนะคะ ในเรื่องของการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ทั้งในเขตเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้ง และนอกราชอาณาจักรค่ะ ใครที่มีภูมิลำเนานะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าท่านต้องปฏิบัติภารกิจหรือว่าในวันใช้สิทธิ์ของการเลือกตั้งนะคะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนั้นก็ไม่สามารถจะเดินทางกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ได้นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ต้องการจะมา ลงทะเบียนนะคะ ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนะคะ ซึ่งก็มีช่องทางในการลงทะเบียนนะคะ ในการขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตท่านสามารถยื่นเอกสารยื่นแบบฟอร์มคำขอนะคะ ได้ด้วยตนเองนะคะ มาติดต่อได้ที่ อำเภอนะคะ ที่ทะเบียนอำเภอหรือทะเบียนท้องถิ่นนะคะ หรือนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะส่งคำขอทางไปรษณีย์นะคะ จ่ายหน้าซองถึงนายทะเบียน อำเภอหรือท้องถิ่นนะคะ หรือผู้อำนวยการเขตนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ หมดเขตนะคะ หมดเวลาในช่วงวันที่เก้า เมษายนจนถึงเวลาเที่ยงคืนนั่นคือเรื่องของการลงทะเบียนออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะคะ ดังนั้นท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ก็จะได้รับเอกสารยืนยันนะคะ อย่างที่ดิฉันได้มาดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ แต่ว่าในวันที่มีการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ในการรายงาน ข่าวสารในเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ดังนั้นก็ได้มาดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่อำเภอเมืองนะคะ ที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองปัตตานีนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่แจ้งความประสงค์ไว้นะคะ ว่าในวันใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็ประสงค์จะใช้ การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็สถานที่ปีนี้นะคะ ในคราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะ ที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะ ส่วนเลือกตั้งกลางจะมีอยู่สี่ที่ด้วยกัน ท่านสามารถที่จะพิจารณาตัดสินใจในการใช้สิทธิ์ได้นะว่าจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าณ หน่วยเลือกตั้งกลางที่ใดนะคะ ก็เป็นข่าวสารในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมค่ะสำหรับใครลงทะเบียนไว้แล้วนะเราพบกันในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ทั้งคนในเขตเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็อย่าลืมนะคะ พบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อค่ะ พัชรายิ่งดำนุ่นสถานีวิทยุมอปัตตานีรายงานค่ะ